สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับเป็นวันที่โครงการเราชนะนะครับเปิด วันแรกนะครับเปิดโอนเงินเข้า 2,000 บาทวันแรกนะครับก็ตอนนี้แอปเป๋าตังนะครับก็ล่มนะครับเนื่องจากว่าคนน่าจะใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยมีข้อมูลมาฝากนะครับก็คือลองเว้นระยะนิดนึงนะครับเว้นช่วงนิดนึงแล้วก็กดเข้าใหม่นะครับอันนี้เป็นคำแนะนำจาก ธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็โครงการเราชนะนะครับก็ จะ สามารถใช้เงินได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับในแต่ละวันนะครับก็จะไม่เหมือนคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งก็จะ150 บาทนะครับที่รัฐช่วยจ่ายให้ครึ่งหนึ่งนะครับแต่เงินเราชนะนะครับก็สามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนในแต่ละวันนะครับก็ จะใช้ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภานะครับ ใช้กับร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเงินก็จะแบ่งเป็น เข้าวันที่ 18 วันนี้นะครับก็คือ 2,000 บาทนะครับแล้วก็วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 1,000 บาทนะครับวันที่ 4 มีนา 1,000 บาทนะครับวันที่ 11 มีนา 1,000 บาทวันที่ 18 มีนา 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ 25 มีนา 1,000 บาทนะครับก็ เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้า กดวันแรกวันนี้นะครับก็ถ้ายังไม่ได้ก็ลองกดดูนะครับตอนนี้ก็เวลา 11:42 นาทีนะครับก็ยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กดใช้เงินเราชนะนะครับก็ยัง ใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภานะครับ ก็ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่นำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง PP Channel ด้วยนะครับถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับขอบคุณครับ